สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ดีก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็ จะมาทำไอ้นี่นะคะคั่วผัด ฟักยอดฟักทองนะคะ นี่ค่ะคั่วยอดฟักทอง ใส่ไข่นะคะ แป๊บนึง อุปกรณ์ไม่พร้อม จะคั่วใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ ก็ อยากกินนะคะพอดีไปเจอแล้วก็ได้มาเนาะก็เลยทำซะเลย ไม่ได้ใส่หมูใส่อะไรนะคะใส่ไข่อย่างเดียว น้ำมันที่ใส่เมื่อกี้เป็นน้ำมันหมูนะคะใส่น้ำมัน3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่พริกนะคะใส่พริกขี้หนูหั่นไว้แล้วนะคะ หั่นแฉลบแฉลบไว้ ก็ นี่ก็ หอมแล้วนะคะกระเทียมแค่นี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ ฟักทองนี่ก็เอาเยื่อออกให้หมดนะคะเพื่อนๆมันถึงจะอร่อยนะคะ จริงแล้วใครชอบหั่นฝอยก็หั่นฝอยนะคะที่ทิพย์ชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ก็หั่นแบบนี้นะคะ ไม่มี สูตรตายตัวว่าเราจะต้อง อะไรใครชอบใส่หมูใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ พี่ทิพย์ไม่ใส่เนาะ โอ้ย มือใหม่กระทะใหม่นะคะมือเก่ากระทะใหม่โอ้ยหกเลยเห็นนะ ทัพพีก็ เป็นอันนี้ไอ้ตะหลิวนั้นไม่อยากเอามาใช้เพราะกลัวมันขูดนะคะไม่รู้ว่า กระทะแบบนี้มันลอกไหมเนาะ ก็เลยใช้ตะหลิวแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะใส่คนอนะคะคนอ ไป1 ช้อนนะคะ1 ช้อนชา แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยสัก1 ทัพพีเนี่ยค่ะ1 ช้อนโต๊ะ ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวสัก1 ช้อนนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะช้อน สั้นๆนะคะ นี่เลยผัดไปเลย พี่ชิปจะผัดให้ผักมันนิ่มนะคะเพื่อนๆทิปเพราะว่าผู้เฒ่านะคะกิน ใครชอบกรอบๆก็เอาแค่นี้นะคะแล้วก็เร่งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่ไข่ได้เลย แต่ที่ทิป จะกินแบบสุกนิ่มนะคะ สุกนิ่ม ต้องให้มันนิ่มนะคะเดี๋ยวจะเติมน้ำแล้วก็จะเอาฝาปิดไว้เนาะ เพราะว่า จะให้ผักมันนิ่ม เติมน้ำหน่อยนึง แล้วก็จะปิดฝาไว้เพื่อให้ผักมันได้นิ่ม ผักซอฟลงแล้วค่อยเอา ใส่นะคะ น้ำก็ประปานี่แหละค่ะ ไม่ได้เอาน้ำอะไรเลย โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูต่อเนาะ เดี๋ยวนี้นะคะพี่ทิพย์ใส่มะเขือสีดาไป4 ลูกนะคะ5 ลูกนะคะเพื่อเพิ่มสีสันและก็รสชาติของมันนะคะ การที่ใส่มะเขือสีดานี่เป็นรสชาติ มันจะออกเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าเวลาเราใส่ไปกับผักอันนี้มันก็จะพอดีนะคะ ให้สีสันของมัน นี่ยังไม่ได้ใส่พริกนะคะเพราะกลัวมันเผ็ด <laughs> หั่นไว้เยอะเกิน เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวให้ผักมันสุกก่อน ผักนี้2 กรัมนะคะเพื่อนๆ <laughs> จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านกิน ทำเยอะนะทำน้อยไม่เป็น ก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวรอมันสุกแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆที่ใส่พริกนะคะ จะใส่พริกไปเลย แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะหอมเจียวนะคะที่ไม่มีหอมสดที่ใส่หอมเจียวนะคะ มีหอมเจียวอยู่ เพิ่มความหอมอร่อยของมันนะคะ เป็นคนชอบ ไอ้นี่มากๆก็เลยใส่นี่หน่อยนึง อะไรนะเต้าเจี้ยว คนชอบเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยนึง โอ้ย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 ร้อน เอาตะลิเอาทัพพี ก่ายไว้เนาะมันก็เลยร้อน ก็จะมาใส่นี่แล้วนะคะใส่ ไข่แล้วนะคะ เราตีพอแตกนะคะไข่3 ใบนะคะเนี่ย ใส่เยอะ ชอบเยอะใส่เยอะค่ะไข่ก็น้อยใส่น้อยนะคะ ไฟนิดนึง ร้อนไม่พอ อันนี้เขาก็เรียกว่าคั่วนะคะคั่วฟักทองนะคะ กระทะมันก็ร้อนแรงนะคะเปิดไฟแล้ว มันจะแห้งๆนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำนะคะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยเหาะนะคะข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ แต่พี่ทิพย์ ชอบกินข้าวเหนียวนะคะ ชีวิตนี้ ขอให้เป็นข้าวเหนียวนี่อยู่ได้ทั้งวัน จะรอให้ไข่มันสุกก่อนนะคะ ไข่สุกแล้วก็เราก็จะตักลงแล้วนะคะ สีสันน่าทานเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำทานค่ะทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก ใครชอบหั่นฝอยก็หั่นฝอยไปเลยนะคะพี่ทิพย์ชอบหั่นแบบนี้ มันจะได้เคี้ยวด้วยเคี้ยวก็ผักก็เปื่อย <laughs> ผักก็เอาให้เปื่อยนะ ไม่เอาแบบ ผักนิ่มนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะก็จะ พยายามทำเมนูอาหารบ้านๆมาให้ชมกันนะคะส่วนอาหาร อินเตอร์ก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไม่มีตู้แช่ เอาอะไรมาแช่ไม่ได้นะคะของขบเคี้ยวกินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ จะตักออกแล้วนะคะแห้งแล้วแห้งพอประมาณเอาแห้งประมาณนี้นะคะใครไม่ชอบแห้งก็ เติมน้ำได้นะคะพี่ทิพย์ชอบแห้งๆพี่ทิพย์ก็เอาประมาณนี้เนาะ นี่นะคะตักออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ